สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้ก็อีกวันหนึ่ง ที่เข้าสวนก่อนไปทำงานเนาะค่ะ นี่หอมที่สจได้ทำวิดีโอปลูกลงไปเนาะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ อันนี้ปลูกจากหัวนะคะ หัว ก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ ใบรู้สึกจะแห้งๆ ก็ รอดูกันต่อไปค่ะ อันนี้ปลูกจากหัวเนาะ หัวพันธุ์ เดี๋ยวสจจะพาไปดูไอ้ที่สจปลูกด้วยเมล็ด อันนี้ก็อีก แปลงหนึ่งค่ะ แปลงปลูกด้วยเมล็ดเนาะ ก็สวยงามอยู่ค่ะ พอใช้ได้ ดูต้น มะเขือพวงสจนี่ สจได้ตัดมันลงไปเนาะ อันนี้ก็ ตอนไว้อีก น่าจะ4กิ่งได้ค่ะ ตอนไปอย่างนั้นนะคะเสียดายตัดทิ้งเฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยตอนไว้ ใครอยากได้ก็มาเอาเนาะ นี่ค่ะ หอมปลูกด้วยเมล็ดค่ะ สวยงาม แล้วสจจะพาไปดูไอ้ที่สจ ปลูกไว้เก็บเมล็ดพันธุ์เนาะ หอมอ่ะ เดี๋ยวสจพาไปดู นี่ค่ะ หอมที่สจจะปลูกไว้เก็บเมล็ดพันธุ์เนาะ ดอกก็มาแล้วค่ะ ดอกก็สวยงามมากค่ะ ดอกก็สวย อันนี้ยังไม่บานนะคะ เวลาบานจะสวยมาก เหมือนดอกบัวเลย สวย <laughs> อันนี้ก็บานแล้วค่ะ สวยงาม ก็สจ ก็เอาหอมหัวใหญ่นี่แหละค่ะ หอมแดง หอม แขกอะไรประมาณเนี้ย ก็เอามาปลูก ไม่ได้กินค่ะ ปลูกไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ พอเก็บเมล็ดพันธุ์ปุ๊บ เวลาเราเอาเมล็ดพันธุ์ อันนี้เนาะ ไปปลูก ไปหว่านแล้วมันจะเกิดหัวเหมือนกับว่า เป็นหอมแดงบ้านเราอะค่ะ หอมแดงก็เป็นหอมแดงบ้านเราเนาะ สจ.ปลูกแบบนี้ได้หัวค่ะ แต่ถ้าปลูก เอาหัวมา เป็นหัวเป็นพันธุ์อะไรเงี้ยเป็น พันธุ์ที่เราปลูกจะไม่ได้หัวค่ะสจ.ปลูกหลายครั้งก็ไม่เคยประสบผลสำเร็จสักครั้งค่ะ ก็ได้กินต้นต้นเขาจะสวยแต่ไม่มีหัวแต่ถ้าปลูกด้วยเมล็ดเมล็ดจะมีหัวค่ะ แล้วมาดูกันเดี๋ยวสจ.จะทำวิดีโอให้ดูเนาะการปลูกแต่รอเมล็ดก่อนค่ะช่วงนี้ไม่มีเมล็ดเลย โอเคเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สจ.ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ